ตอนที่สามร้อยสามสิบเอ็ดโชคใหญ่ จู่ๆเจียงเสี่ยวไปก็เกิดสนใจและเดินเข้าไปดูอย่างรวดเร็ว เข้าไปมองใกล้หน่อยเขาก็เห็นของที่วางอยู่บนเสื่อน้ำมันซึ่งมีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ชิ้นเท่านั้นส่วนใหญ่เป็นเครื่องใช้ขนาดเล็กแต่มีหลายประเภทมีทั้งสำริดเครื่องลายครามหยกและแผ่นไม้แกะสลัก สหายนี่เป็นของเก่าที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของเราถ้าชอบก็เลือกดูได้ตามชอบเลย ในตรอกนี้ไม่มีใครชายชราที่เป็นเจ้าของแผงเห็นเจียงเสี่ยวไปจึงพูดอย่างกระตือรือร้น เจียงเสี่ยวไปเม้มริมฝีปากเขาไม่ได้สนใจคำพูดเจ้าของแผงเลยแม้แต่น้อยแต่นั่งยองๆอยู่หน้าแผงและเริ่มพิจารณาดูสินค้าอย่างละเอียด จากมุมมองของเขาของตามแผงลอยริมถนนพวกนี้จะต้องเป็นของเก่าอยู่แล้ว เพราะยุคนี้เทคโนโลยีไม่ได้ทันสมัยมากพอที่จะปลอมแปลงของเก่าขึ้นมา แต่ไม่ต้องตรวจสอบอะไรมากมายแค่มองด้วยตาก็เห็นได้ชัดว่าของทั้งหมดนี้เป็นสิ่งของที่ใช้กันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษและดูเหมือนไม่ใช่ของมีค่าอะไร สีหน้าผิดหวังปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ชายชราที่เป็นเจ้าของแผงขายมองดูเขาแล้วพูดว่าสหายของที่ฉันเอามาขายล้วนแต่เป็นของเก่าๆแม้ว่าจะไม่ได้วางไว้ในพิพิธภัณฑ์แต่ของเหล่านี้ก็ยังคงเป็นสมบัติเก่าแก่ เจียงเสี่ยวไปหัวเราะเบาๆชายชราคนนี้กล้าพูดออกมาได้อย่างไรว่าแม้จะไม่ได้เอาไปวางไว้ในพิพิธภัณฑ์แต่มันก็เป็นสมบัติเก่าแก่ เขาไม่อยากพูดอะไรอีกและกำลังจะลุกขึ้นเพื่อเดินออกไปแต่ทันใดนั้นเขาก็เหลือบไปเห็นชามเครื่องปั้นสีดำอันเล็กๆวางข้างหม้อทองแดงซึ่งมันดึงดูดเขามาก ชามใบนี้มีขนาดเล็กสีดำสนิทถูกวางไว้ข้างหม้อทองแดงรมดำที่ไม่โดดเด่นมากนักหากไม่สังเกตดีๆก็อาจจะมองข้ามไปได้ เมื่อเห็นของสิ่งนี้เขาก็ไม่รีบที่จะออกไปอีกและหยิบมันขึ้นมาดูด้วยความใจเย็นก่อนจะวางมันลงไปอีกครั้ง ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีต่อมาเขาก็ย้ายไปหยิบหม้อทองแดงรมดำขึ้นมาและชมว่าหากซื้อไปต้มน้ำก็คงจะดีไม่น้อย เจ้าของแผงยิ้มและพูดว่าใช่ใช่มันใช้ต้มน้ำได้ดีเลยทีเดียวร้อนเร็วมากถ้าคุณชอบจ่ายมาแค่หนึ่งหยวนก็เอาไปได้เลย เจียงเสี่ยวไปแซงทำเป็นว่ายังไม่สนใจเท่าไหร่เขาส่ายหัวและพูดว่ามันดำเกินไปทำความสะอาดยาก พูดแล้วเขาก็วางมันลงอีก ผู้เฒ่าเจ้าของร้านดูผิดหวังและคิดกับตัวเองว่าหม้อทองแดงมันเก่าแล้วจะไม่ให้มันดำได้อย่างไร หลังจากที่เจียงเสี่ยวไปวางหม้อทองแดงลงเขาก็หยิบชามสีดำอันเล็กๆข้างๆขึ้นมามันค่อนข้างหนักเล็กก่อนจะมองดูอย่างละเอียดซึ่งทุกอย่างดูสมบูรณ์ดีรูปร่างได้สัดส่วนมีพุงที่ลึกก้นกว้างและผนังโค้งลาดที่ขอบชามเป็นสีเหลืองอ่อนๆน่าจะทาสีทองมาก่อนแต่เนื่องจากมันไม่ได้ทำความสะอาดจึงไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ด้านในและด้านนอกของชามเคลือบด้วยสีดำและดูเหมือนจะมีลายดอกไม้สีอ่อนๆแต่ก็ถูกฝุ่นบดบังไว้ทำให้เห็นไม่ชัด ตัวตูดชามค่อนข้างตื้นขอบถูกตัดแต่งไว้อย่างประณีตมีส่วนเว้าเล็กน้อยที่กึ่งกลาง เขาดีใจมากและเริ่มที่จะครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ชามเล็กนี้ขายอย่างไรหรือ เจียงเสี่ยวไปถามโดยจงใจชี้ไปที่ชามใบเล็ก เจ้าของแผงเหลือบมองแล้วพูดด้วยรอยยิ้มชามใบเล็กนี้แทบไม่มีตำหนิเลยคิดราคาสองหยวนพอ เจียงเสี่ยวไปวางชามลงทันทีและพูดอย่างไม่พอใจหม้อทองแดงใบใหญ่มากแต่ลุงขายให้ผมแค่ราคาหนึ่งหยวนแต่ชามนี้ใบเล็กนิดเดียวลุงกลับขายให้ผมในราคาตั้งสองหยวนนี่ลุงกำลังโกงและคิดว่าผมโง่งั้นหรือ ชายชราเจ้าของแผงพูดด้วยท่าทีร้อนรนว่าสหายของเก่าเหล่านี้ไม่ได้ขายตามขนาดมันขึ้นอยู่กับสภาพของมันเห็นไหมว่าหม้อทองแดงมันถูกใช้งานและมีตำหนิแล้ว แต่ชามเล็กนี้แทบไม่มีตำหนิอะไรเลย แต่ก็ไม่น่าจะขายแพงถึงสองหยวนสิลุงเจียงเสี่ยวไปยืนขึ้นและพูด พร้อมทั้งแซงทำเป็นจะเดินออกไป ชายชราที่เป็นเจ้าของแผงลอยพูดด้วยรอยยิ้มสหายคุณให้ได้เท่าไรล่ะลองต่อราคามาสิ เจียงเสี่ยวไปทำท่าทีลังเลหลังจากนั้นไม่นานเขาก็พูดว่าห้าเหมา ห้าเหมาต่ำเกินไปงั้นฉันคิดแค่ หนึ่งจุดห้า หยวนพอเจ้าของแผงกัดฟันพูดมันออกมา ทั้งสองต่อรองราคากันสักพักจนในที่สุดเจียงเสี่ยวไปก็ได้ควักเงินหนึ่งหยวนให้แล้วเอาชามสีดำใบนั้นกลับไป ทว่าหลังจากเดินออกจากตรอกนี้มาเขาก็ไม่สามารถปกปิดความสุขของตัวเองได้อีกต่อไปเมื่อดูว่าไม่มีใครอยู่ใกล้ๆเขาก็จับมุมเสื้อผ้าขึ้นมาเช็ดฝุ่นบนชามออกโดยที่ไม่สนใจว่าเสื้อของเขามันจะเปื้อนหรือไม่ทั้งที่เป็นเสื้อผ้าใหม่ที่เขาเพิ่งซื้อเมื่อวานนี้ในราคาสิบสอง หยวน ฝุ่นที่เกาะอยู่บนชามนั้นหนามากหลังจากที่เจียงเสี่ยวไปเช็ดมันอย่างต่อเนื่องรูปลักษณ์ที่แท้จริงของมันก็ค่อยๆเผยออกมาขอบชามด้านในเป็นสีทองจริงๆตัวชามด้านในเคลือบดำตกแต่งด้วยลวดลายดอกเหมยและดอกกล้วยไหมสีเงินสีเงินตัดกับสีดำขับให้ดอกเหมยและดอกกล้วยไหมดูสวยงามโดดเด่น